วันที่ 14 มกราคม 2564 เวลา 14.00 น.ปคม.กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ เข้าตรวจสอบโรงงานน้ำแข็งบางศรีเมือง 1999 จำกัด พบดร.สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงษ์พิพัฒน์ ประธานที่ปรึกษาบริษัท ให้การต้อนรับคณะผู้ตรวจสอบ ด้านเจ้าหน้าที่ปคม.ได้ตรวจสอบความเรียบร้อยตรวจพาสปอร์ตในการทำงาน ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่า ลูกจ้างเป็นต่างด้าวส่วนมากประกอบไปด้วยประเทศกัมพูชาและลาวจำนวน 22 คน ผลการตรวจสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แรงงานต่างด้าวมีใบพาสปอร์ตทุกคน และถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ไม่พบการค้ามนุษย์แต่อย่างใด ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถาม ดร.สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงษ์พิพัฒน์ กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า เมื่อวันที่ 9 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา บริษัทโรงงานน้ำแข็ง 1999 จำกัด และบริษัทเป็ดน้ำแข็งจำกัด ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี และสาธารณสุขบางศรีเมือง ตลอดจนเจ้าหน้าที่กรมการปกครองเข้าตรวจสอบพนักงานต่างด้าวภายในโรงงาน เพื่อตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 และเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ผลการตรวจไม่พบ ผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่อย่าง